โอเคครับคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้วช่อง KJ12 ครับ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft มาโหมดเอาชีวิตรอดอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านให้เสร็จกันเราจะขุดบ้านให้เสร็จนะ ก่อนอื่นผมก็จะขุดตรงนี้ไว้ก่อน วันนี้น่าจะเสร็จนะครับทุกคน โอ้เสร็จแล้วทุกคน ห้องกว้างมาก โอ้ กว้างไป เดี๋ยวทุกคนนะผมจะ ทำฟาร์มนะ จะเป็นพวกฟาร์มกงฟาร์มแกะอะไรนะ แค่ไม่กี่ก้อนก็ครบละ เดี๋ยวมาตามขุดแร่พวกนี้นะ ขุดลงไป โอเคประมาณนี้ แล้วก็ฝัง แร่เหล็กนี่คือแบบบ้านผมมีเยอะมาก เหล็กตรงไหนอีก หมดแล้ว โอ้ โอ้ โคตรหนักเลยวันนี้ เหรอ โอเค ไปทำฟาร์มก่อนนะทุกคน ฟาร์มแรกจะเป็นฟาร์มแครอท เดี๋ยวเรายังไม่มีที่พรวนดินเลย ที่พรวนดินนี่ไง เอาแร่เหล็กใส่ไปด้วย ทำตรงไหนดี ผมยังไม่รู้นะทุกคนว่าจะทำตรงไหน ทำสักประมาณตรงนี้แล้วกันนะทุกคน ก็มีนี่ เฮ้ย วางผิด โอเค ทำไมเดี๋ยว ประมาณนี้แล้วกัน วางลง โอเค ที่เหลือก็พรวนดินออกมาสัก 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 โอเค ประมาณนี้แหละ เราต้องมีคอกด้วยนะ แต่ว่าผมยังไม่ทำ 2 3 4 5 โอเค 1 2 3 4 5 โอเค ทำไปเรื่อยๆ โอ้ย โคตรเยอะเลยทุกคน งานวันนี้หนักมาก มันจะเป็นฟาร์มแครอทนะ ฮะ มันได้แค่ถึงไหนเนี่ย เพราะว่าได้ถึงแค่ตรงนี้เอง อุ้ย พีทบอก โอเค ค่อยกระโดดเหยียบไป ว่ามันน่าจะถึงแค่ตรงนี้นะ มันได้ไม่ถึง5บล็อก เนี่ย เห็นไหมทุกคนมันได้ไม่ถึง5บล็อก มันได้ถึงแค่ตรงนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอา โอ้ย